สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับช่วงเดาทางปีศาจนะครับ ก็เป็น EP 1 นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับ มาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่าเกมนี้ครับแมนยูจะพบกับ Nottingham Forest ครับ ว่าจะจัดตัวผู้เล่นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายังจัดตัวตามอโมริมกันไม่ถูกเลยนะครับสำหรับการจัดตัวของแฟนบอลเนี่ย วันนี้ก็ในความเห็นของผมแล้วกันนะครับว่าคืนนี้ที่เราจะเจอกับ Nottingham Forest นะครับแมนยูและอโมริมนะครับ จะจัดทีมอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนนะครับ วันนี้เบาลงนะ หลังจากเกมที่เราไปเจอกับของจริงมาแล้วอย่างอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลที่ไม่ใช่อาร์เซนอลมินิคุกกี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ แพ้ไป 2-0 แต่ลูกเกมเนี่ยมันก็โอเคนะ ใช้ได้ เกมรับรัดกุมขึ้นนะครับ เกมรุกยังต้องแก้ไขเหมือนเดิม ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีไอเดีย ไม่ใส่ไอเดีย ไม่กล้าลองไม่กล้าทำนะครับ ไปแล้วก็แบบว่าถอยกลับไปแล้วถอยกลับ ก็เลยเห็นในภาพแหละ เหมือนมีช็อตที่อมริมแบบเหมือนแบบลองโยนเข้าไปบ้างดีหรืออะไรเงี้ย แล้วก็บทสัมภาษณ์ที่หลายๆช่องแปลกันมานะครับผม ก็วันนี้ก็มาเริ่มจัดทีมเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเริ่มเตะเป็นคู่สุดท้ายนะ วันนี้เราเพิ่งเลิกงานก็รีบบึ่งรถกลับบ้านมาเลยนะครับ เพื่อนี่แหละจะมาทำตามสัญญาของตัวเองนะ <laughs> ว่าจะมาเดาทางผีกันนะครับ เป็น EP แรกนะครับ ก็ใครที่เห็นยังไงก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ก็เป็นแค่หนึ่งเสียงนะที่เราอยากแชร์นะครับ ว่าเราคิดว่าแมนยูเราเป็นแบบนี้นะครับตำแหน่งแรกเลยแน่นอน 100% อันนี้ถูกแน่นอนก็คือตัวอังเดรโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรา แล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางแน่นอนว่าถ้าไม่เจ็บตอนนี้ก็ต้องเป็นไมทัสเดลิกนะครับ แล้วก็ทางซ้ายก็ลิซันโดมาร์ติเนสจะกลับมาจากโทษแบนแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าใช้ลิซันโดแน่นอนนะครับ ทางขวา ผมซื้อเลนนี่โยโรไปเลย ลองเลยครับเกมนี้เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเพิ่งลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับ เกมนี้คิดว่าอามูริมจะลองใช้เลนนี่โยโรเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเกมที่เจอกับวิกตอเรียพิวเซนแล้วก็ พรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเจอกับแมนซิตี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรต้องหาเซตหลังที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะแมนซิตี้เขาก็เริ่มกลับมาแล้ว3ตัวนี้เลย เดลิก ขวาโยโรแล้วก็ซ้าย ลิซันโดนะครับ ทางขวา วิงแบ็คขวา วันนี้ เนื่องจากเป็นตัวที่ฟิตที่สุด ทุกช่องบอกมาแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีไอนะครับก็ต้องเป็นเดียโก้ดาโลครับ ผมซื้อเลยว่า ใช้ดาโลเล่นทางขวาเกมที่แล้วเขาลองมา1เกมนะครับแล้วก็โยกกลับไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนอามัดลงมาเกมนี้จะใช้ดาโล ทางขวาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเซนเตอร์ออกบอลและโยโล ดาโลนะครับเคยเล่นด้วยกันแล้วก็ ทางซ้ายจะโยกทางด้านมัสลาวีครับ ไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายได้แล้วสำหรับเกมนี้เพราะว่า ตัวค่อนข้างพร้อมและหลังเริ่มกลับมาพร้อมนะครับ สแปร์ก็จะมีแม็กควายที่เป็นเซนเตอร์ตรงกลางได้นะครับแล้วก็มัสลาวีก็จะได้ไปขึ้นเกม ทางกราบซ้ายเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายในเกมแรก คืนนี้ แน่นอน <laughs> เดาแบบว่าเอาอย่างนี้แล้วนะแน่นอนนะครับคิดว่าเป็นแบบนี้ตรงกลาง แน่นอนคอบบี้ไมนูครับกลับมาแล้วเหมือนกันก็คิดว่าจะใช้ คอบบี้ไมนูครับยืนกับ มานูเอลอูกาเต้ คืนนี้ <coughs> แฟนผีจะได้เห็นคอบบี้ไมนูกับอูกาเต้ แน่นอนนะครับ ก็ไม่น่าผิดนะมันเป็นจุดที่ยังต้องลองอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลองใช้คู่นี้มีลองใช้นิดนึงตอนเกมเอเวอร์ตันอ่ะช่วงท้ายๆเกมนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็เปลี่ยนไมนูออกนะครับ ก็คิดว่าเกมนี้แหละจะเป็นเกมแรกที่ใช้คอบบี้ไมนูกับ อูกาเต้นะครับ แล้วก็ จะ ให้บูโน่กลับขึ้นไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เหมือนเดิมซึ่งเกมนี้จะใช้ บูโน่ทางมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับ เป็นตัวต่ำฝั่งซ้ายนะครับ ถึงแม้จะมีแบบข่าวเหมือนบูโน่เหนื่อยๆล้าๆนะครับแต่ เห็นแล้วในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยถ้ามันไม่เจ็บ บูโน่มันมีพลังเล่นแบบได้ทั้งเกมอยู่นะครับ เกมนี้จะขึ้นไปเป็นตัว รุกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวรุกฝั่งขวา จะใช้เป็นอามัดเดียโลที่อามัดต้องลองมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับเล่นทางกลับขวาเนี่ยได้แน่ๆแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีดาโลแล้วก็มีมัสลาวีที่เล่นวิงแบ็กธรรมชาติได้ จริงๆก็ยังเป็นตัวเลือกนะเพราะเขาเคยใช้ วิงแบ็กธรรมชาติ1ตัวแล้วก็ปีก1ตัวลงมาเล่นในตำแหน่งแบบนี้นะครับซึ่งก็ คิดว่าจะเป็นอามัดกับมัสลาวีนี่แหละ แต่วันนี้เสี่ยงเลยว่าเอาอามัดขึ้นไปตัวบน พักเมสันเมาส์ เอาอามัดขึ้นตัวบนครับแล้วก็ ใช้อามัดกับ ตัว บูโน่เล่นคู่กันนะครับ ศูนย์หน้า ผมมองว่าคืนนี้ใช้เซิร์กซี นะครับ เป็นเซิร์กซี ลงมาอามัดเนี่ยจะเป็นตัวที่พุ่งทะลุเข้าไปได้บูโน่ออกบอล น่าลองผมคิดว่าเป็นชุดนี้นะสำหรับคืนนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับเซนเตอร์ก็จะเป็นทางด้านไมทัสเดลิก แล้วก็ทางขวาเลนนี่โยโรทางซ้ายลิซันโดมาร์ติเนสนะครับ แบ็คขวาเป็นดิอาโกดาโลนะครับหรือน้องโลของในหลายๆช่องนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมัสลาวีนะครับต้องลองสเต็ปนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางครับเป็นไมนูกับอูกาเต้นะครับ ด้านหน้าซ้ายจะเป็น ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นรุกฝั่งซ้ายเป็นบูโน่แฟร์นันนะครับแล้วก็ทางขวาจะได้ลองอามัดเดียโล อยากเห็นในตำแหน่งนี้แล้วคิดว่าคืนนี้ต้องลองในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าขวาซ้ายมันมีแล้วเซนเตอร์มาครบ ขวาซ้ายมี ยังไม่ได้ลองใช้เดียโลในตำแหน่งนี้ซึ่งถ้าเห็นแวบๆเนี่ยเราเห็นในเกมปลายๆของอาร์เซนอลเขาสลับเล่นกับ ทางด้าน แอนโทนี มันจะมีช่วงที่แอนโทนีลงมาจริงๆเหมือนยืนเป็นตัวรุก ฝั่งขวาด้านบนแต่มีช่วงที่เหมือนสลับกันสองคนนี้ พอเดียโลลงไม่ทันเนี่ยก็ ทางด้านแอนโทนีเนี่ยจะลงไปแทนเป็นวิงขวานะครับแล้วก็เดียโลก็จะเล่นแล้วก็เวลาขึ้นลงก็สลับกันนะครับถ้าใครลงไม่ทันก็จะผลัดกัน support อะประมาณนี้ แล้วก็หน้าเป้าผมมองว่าเป็นเซ็กซี่ครับ คืนนี้ครับ แมนยูเจอกับฟอเรสที่ได้แท่งหันษาไป เรียบร้อยก็ล่วงมาหลอดทุกเกมนะครับก็ขอให้เกมนี้เป็นอีก หนึ่งเกมที่ฟอเรสทำได้ไม่ดีแล้วกันนะครับก็หวังว่าแมนยูจะชนะ แบบ clean sheet เซิร์กซี่เหมือนเดิม 2-0 นะ